Memories so vivid, and then we all can be washed clean in the river, but my mind's not at ease. All these memories within my past have got me on my knees. Though I'm washed clean by the river, inside is my disease as it eats away, leaves only pain. I hope you hear my plea.
เอาล่ะ เรานอนบนยานกันก่อนเถอะ เดี๋ยวค่อยลงตอนเช้า น่าจะสบายกว่า
งั้นพักกันหน่อยแล้วค่อยมาลงตอนเช้า ถ้านายยังเล่นอะไรอยู่อย่าทำจนเช้านะ
เห็นด้วยกับไอรอนแมนเรารอถึงเช้าดีกว่า ก็ได้ ผมจะตั้งระบบยานให้เข้าสู่โหมดพักผ่อน จะนอนพักบ้าง ไม่อยากคิดอะไรเยอะตอนนี้
ตอนนี้ นายไม่ต้องคิดมาก วิชั่นแค่พักบ้างก็พอ
เดี๋ยวค่อยมาลุยงานกันใหม่ตอนเช้า ตอนนี้ก็ถึงอเมริกาแล้ว งั้นฝันดีนะ งั้นฝันดี
วันดา ฉันกลับมาหาคุณแล้วนะ ฉันคิดถึงคุณมาก หวังว่าคุณจะไม่รู้สึกเหงาหรือท้อในตอนที่ฉันไม่ได้อยู่ข้างๆคุณ คุณคงคิดถึงฉันเหมือนกันใช่ไหม ฉันรู้ว่าคุณเป็นคนที่แข็งแกร่ง แต่เมื่อไม่มีฉันคุณคงรู้สึกเหมือนขาดอะไรไป แต่ตอนนี้ทุกอย่างจะดีขึ้น ฉันจะกลับไปหาคุณ ทุกอย่างจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม คุณเป็นคนสำคัญที่สุดในชีวิตของฉัน ถึงแม้บางครั้งฉันจะต้องต่อสู้ในหลายเรื่อง แต่คุณคือความสงบที่ฉันต้องการในใจ ฉันไม่รู้ว่าคุณคิดยังไง